ตำนานและความศักดิ์สิทธิ์ของเหรียญบาทพญาครุฑปี 17 พกติดตัวไว้ ป้องกันสิ่งลี้ลับ ไม่ต้องผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกแต่อย่างใด บรรดาพรานป่าจะไม่นิยมแขวนพระเข้าป่า เพราะเชื่อว่าพระเครื่องมีคุณทางเมตตาหรือแคล้วคลาด หากแขวนเข้าป่าจะไม่ได้เจอสัตว์ป่าเลย จะแคล้วคลาดไปหมด โดยเหตุนั้น พรานป่าจึงไม่คล้องพระเข้าป่า พรานสุขเล่าว่าจะพกถุงพลาสติกใส ซึ่งข้างในบรรจุด้วยยาสูบขี้โย ใบตองอ่อนตากแห้ง เปลือกมะขามไว้บดผสมยาสูบ และมีสิ่งหนึ่งที่พรานสุขใช้เป็นเครื่องราง พกติดตัวเข้าป่า โดยเก็บไว้ในซองยาสูบของแก นั่นคือเหรียญบาทพระยาครุฑ เป็นเหรียญที่แกพกเข้าป่าเป็นประจำ แล้วลุงสุขใช้เป็นเครื่องรางอย่างไรครับ การเข้าป่าและพักค้างคืนในป่านั้น พรานลุงสุขบอกว่าเต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับ ตามคำเล่าขานของพรานป่าและคนตัดไม้ จากปากต่อปากของพรานป่าและคนตัดไม้ เล่าขานสืบต่อกันมาว่า หากจะนอนในป่า ไม่ว่าบริเวณใดก็ตาม ให้ตอกตราครุฑ โดยตอกให้ด้านที่เป็นรอยครุฑติดไว้เหนือบริเวณที่เราจะนอน ตอกเสร็จแล้วเก็บเหรียญพกไว้เหมือนเดิม เช่นเดียวกับพรานสุข ในค่ำคืนแห่งการเผชิญกับผีป่านางไม้ พรานสุขเองได้ขูดเปลือกโคลนไม้ใหญ่ ขูดให้เรียบ แล้วตอกตราครุฑประทับติดไว้ เพื่อป้องกันสิ่งลี้ลับ ตามคำพรานและคนตัดไม้บอก และก็ได้ผลเป็นที่ปรากฏ จากเผชิญกับผีป่านางไม้ เหรียญบาทพญาครุฑจึงเป็นเครื่องรางที่ผู้เดินทาง พรานไพร คนตัดไม้ พกติดตัวเข้าป่า เพื่อป้องกันสิ่งลี้ลับ แต่เหรียญบาทพญาครุฑเท่านั้น ไม่ต้องผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกแต่อย่างใด อีกหนึ่งเรื่อง ซึ่งผู้เฒ่าท่านหนึ่งเคยเล่าให้ผมฟังว่า สมัยที่ท่านเคยตัดไม้ และล่องไม้ไปตามแม่น้ำปิง ไม้บางท่อนไม่ยอมไหลไปตามกระแสน้ำ บางท่อนอยู่นิ่ง ลักษณะคล้ายการไหลบนน้ำ ผู้เฒ่าท่านหนึ่งจึงเอาเหรียญบาทพญาครุฑตอกลงไปที่หัวไม้ท่อนนั้น ปรากฏว่าไม้ท่อนนั้นพลิกตัวหมุนกลิ้งไปมาอย่างน่าแปลกประหลาด การจะไหลไปตามกระแสน้ำ เช่นเดียวกับหมอผีบางท่านหากตรวจพบว่า ผีสัมภเวสีเข้ามาสิงสู่ในเสาบ้าน ทำให้คนในบ้านอยู่ไม่เป็นสุขปกติ หมอผีก็จะตอกเหรียญตราพญาครุฑให้จมหายไปในเนื้อไม้ทั้งเหรียญ เป็นการสะกดภูตผีให้อยู่ในภพในภูมิ ไม่ให้ออกมารบกวนใคร และยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับปาฏิหาริย์เหรียญบาทพญาครุฑในส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับจากแนวป่าดิบ หรือจากประสบการณ์ในชีวิตประจำวันอยู่อีกมาก แล้วแต่นักนิยมป่าหรือท่านใดจะได้พบได้เจอเหรียญบาทตราพญาครุฑจึงนับว่าเป็นวัตถุที่มีความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองมากมายนัก ตำนานพญาครุฑ ในตำนานเมืองฟ้าป่าหิมพานต์มีเรื่องเล่าของสัตว์ที่มีอิทธิฤทธิ์มากมายหลายชนิดเช่น ราชสีห์ คชสีห์ อันมีลำตัวเป็นสิงห์แต่มีศีรษะเป็นช้าง กินรี กินนร และสัตว์แปลกๆอีกมากมาย ในบรรดาสัตว์ทั้งหลายนั้นมีสองอย่างที่ว่าเป็นเทพเดรัจฉานมีฤทธิ์มากคือ เป็นพญานาคราชเจ้าแห่งบาดาล และอีกหนึ่งคือพญาครุฑเจ้าแห่งเวหา นาคและครุฑต่างเป็นสัตว์ที่คู่กันตามตำนาน มีเรื่องราวเล่ากันว่า สัตว์กายสิทธิ์ทั้งสองนี้มีบิดาเดียวกัน คือมหาฤาษีกัสยะปเทพบิดร แต่คนละแม่ โดยภรรยาครุฑนั้นมีมารดาเป็นภรรยาหลวง ส่วนนาคนั้นมีแม่เป็นภรรยาคนรอง นางทั้งสองไม่ถูกกัน มีเรื่องกันตลอด จนในที่สุดความผิดใจกันนี้ลามไปถึงลูกของตน จึงเป็นเหตุให้นาคและครุฑไม่ถูกกันในเวลาต่อมา พญานาคนั้นมีวิมานอันเป็นทิพย์อยู่ในบาดาล ส่วนครุฑก็มีวิมานทิพย์อยู่ที่เชิงเขาไกรลาศ กล่าวว่าองค์พญาครุฑนั้นมีนามว่าท้าวเวนไตย เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าท้าวสุบรรณ มีกายเป็นรัศมีสีทองมีเดชอำนาจมากที่สุดในหมู่ครุฑทั้งหลาย อาศัยเกาะอยู่ตามต้นงิ้ว อาศัยผลงิ้วและน้ำดอกไม้จากต้นงิ้วเป็นอาหารทิพย์ ลูกพญาครุฑจะโตขึ้นนับเวลาอายุเป็นข้างขึ้นข้างแรมตามจันทรคติ เติบโตด้วยบุญกุศลที่เคยทำมา หากลูกครุฑตนใดที่มีบุญญาธิการมาก อำนาจบุญจะบันดาลให้เกิดผลงิ้วทิพย์และน้ำหวานจากดอกไม้มาบำเรอลูกครุฑตนนั้นนั้น และลูกครุฑตนดังกล่าวจะจำเริญวัยได้อย่างรวดเร็ว ครุฑเป็นสัตว์กึ่งโอปาติกา หรือกึ่งพวกกายทิพย์คล้ายชาวลับแลและพวกพญานาคอยู่อีกมิติหนึ่งของโลกของเรา ผู้ที่จะสามารถพบเห็นครุฑได้ต้องเคยมีบุญร่วมกับพวกเขา จึงสามารถรับรู้ถึงกันและกันได้ เหมือนกับผู้ที่สามารถติดต่อกับพญานาคก็เช่นกันล้วนต้องเป็นผู้ที่มีวาสนาต่อกันมาตั้งแต่อดีตทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องสาธารณะก็จะรู้กันโดยทั่วไปเช่นเรื่องสามัญ เรื่องของครุฑเป็นเรื่องราวที่มีความอัศจรรย์โลดโผนยิ่งกว่าเรื่องราวของพญานาคเสียด้วยซ้ำ แต่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้กัน เพราะไม่ได้ศึกษาและอาจไม่ค่อยสนใจเท่าใดนัก ความเป็นจริงแล้ว เรื่องครุฑเป็นเรื่องที่น่าศึกษามาก เพราะทางฮินดูเขานับถือครุฑว่า เป็นเทพเจ้าสำคัญพระองค์หนึ่ง แม้ในทางไทยเราเองนั้น ทางไสยศาสตร์ก็ได้ความนับถือเกี่ยวกับครุฑนี้มาก ดูอย่างตราแผ่นดินเองก็มีรูปลักษณะเป็นครุฑ จึงน่าสนใจว่าครุฑนั้นคงมีอานุภาพบางอย่าง และน่าจะเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง ในอีกมิติหนึ่งเช่นเดียวกับพญานาค ถ้าท่านเชื่อว่าพญานาคมีจริง พญาครุฑก็ย่อมมีจริงเช่นกัน พลังอำนาจที่เทียบเท่าพระผู้เป็นเจ้า อำนาจของพญาครุฑนั้นท่านว่าลึกลับมากนัก ในตำนานของฮินดู กล่าวว่าตั้งแต่แรกเกิดมานั้นพญาครุฑก็มีรัศมีกายที่สว่างไสวเป็นที่อัศจรรย์ส่อให้รู้ว่าเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการ มีอานุภาพเป็นอเนกอนันต์ มีฤทธิ์วิชาผาดโผนพิสดาร ทั้งนี้มีเรื่องกล่าวไว้อีกว่า ครั้งหนึ่งพระยาครุฑเคยลองฤทธิ์กับองค์พระนารายณ์มหาเทพหนึ่งในสามของทางศาสนาพราหมณ์ การรบนั้นเป็นที่เลื่องลือไปทั้งสามโลกธาตุ พญาครุฑสามารถต่อสู้ด้วยความสามารถ รบกันไปเท่าใดก็หาแพ้ชนะกันไม่ จนในที่สุดพระนารายณ์และพญาครุฑจึงตกลงกันว่าขอให้เสมอกันในการรบระหว่างเราและท่าน พระนารายณ์อนุญาตให้พญาครุฑสามารถอยู่เหนือเศียรตนได้ และพญาครุฑก็นอบน้อมโดยการยินยอมให้พระนารายณ์สามารถนำตนเป็นพาหะไปยังสถานที่ต่างๆได้เช่นกัน จึงถือกันในหมู่ครูบาอาจารย์กันแต่โบราณว่าพญาครุฑเป็นเทพเดรัจฉานที่มีอานุภาพอิทธิฤทธิ์เทียบเท่าพระผู้เป็นเจ้าอย่างพระนารายณ์อานุภาพของครุฑจึงเป็นที่อัศจรรย์ทั่วโลกธาตุ นอกจากนี้ยังมีประวัติอีกว่า พระอินทร์เองก็เคยลองฤทธิ์กับพญาครุฑใช้วัชระฟาดพญาครุฑแต่องค์พญาครุฑเป็นกายสิทธิ์หาได้เป็นอันตรายแต่อย่างใดไม่ พระอินทร์พยายามอยู่หลายทางก็ไม่สามารถทำอันตรายแก่องค์ครุฑได้ จนพระอินทร์มีความเคารพในอานุภาพของพญาครุฑว่ามีฤทธิเดชเทียบเท่าพระผู้เป็นเจ้าจริง ในที่สุดพญาครุฑจึงได้สลัดขนของตนออกมาหนึ่งเส้นให้แก่พระอินทร์เพื่อเป็นเกียรติแก่พระอินทร์ด้วยเช่นกัน จะเห็นได้ว่าตามตำนานที่กล่าวมาพญาครุฑเป็นเทพเดรัจฉานที่มีฤทธิ์ไม่ธรรมดาเลยมีอานุภาพมากๆด้วยเหตุนี้ครูบาอาจารย์ที่รู้จักศาสตร์ของครุฑเป็นอย่างดีจึงนำเอาสัญลักษณ์เกี่ยวกับครุฑ รูปครุฑต่างๆมาทำสมาธิบูชาเพื่อให้เกิดอิทธิฤทธิพลังงานอย่างอันลี้ลับ ทั้งนี้เพื่อการป้องกันคุ้มครอง เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ดังที่เราจะได้เล่าไปให้ท่านทราบต่อไป สัญลักษณ์ครุฑ สัญลักษณ์แห่งแผ่นดิน ครุฑถึงแม้เป็นสัตว์หิมพานต์แต่ไม่ใช่สัตว์สามัญธรรมดา เพราะพระยาครุฑเป็นสัตว์กึ่งเทพเรียกว่าเทพเดรัจฉานซึ่งมีอำนาจเทียบเท่าพระผู้เป็นเจ้า เป็นพาหนะของพระนารายณ์อย่างหนึ่ง ในเมืองไทยเรานับถือว่าพระมหากษัตริย์เป็นสมมุติเทพเป็นองค์นารายณ์อวตารจึงมีการใช้ธงรูปครุฑ และมีครุฑเป็นสัญลักษณ์ประจำแผ่นดิน สามารถพบเห็นรูปครุฑได้จากเอกสารต่างๆของทางราชการและนับว่าเอกสารเหล่านั้นเป็นเอกสารศักดิ์สิทธิ์ หากราชการผู้ที่ทำหน้าที่ผู้ใดมีความสุจริตจงรักภักดีต่อแผ่นดิน องค์พระมหากษัตริย์และหน้าที่ของตนองค์พระยาครุฑก็จะส่งพลังปกป้องให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่ นอกจากนี้ยังมีเกร็ดความเชื่อ ว่าหากที่ใดมีอาถรรพ์แรงท่านให้นำเอาตราครุฑไปติดจะทำให้อาถรรพ์นั้นเสื่อมสลายไปในที่สุด ตราครุฑล้างอาถรรพ์ได้จึงเป็นที่เชื่อกันมาตลอดและได้รับความเคารพบูชาว่าเป็นของสูงเสมือนหนึ่งตัวแทนแห่งองค์พระประมุข ผู้ใดที่มีสัญลักษณ์ครุฑรูปครุฑบูชาไว้ย่อมได้อานิสงส์มากอาทิมีความเจริญแก่ตัวและครอบครัวเป็นต้น ดังนี้แล้วครุฑจึงเป็นของสูงที่เราควรรู้ควรบูชาอย่างหนึ่ง คนโบราณมีความเชื่อสืบกันมาว่าครุฑนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองมหาอำนาจอย่างเด็กผู้ใดที่เกิดมาแล้วมีลักษณะปากคล้ายพญาครุฑท่านว่าคนผู้นั้นจะเป็นผู้มีบุญญาธิการมาเกิด ภายภาคหน้าจะได้เป็นใหญ่เป็นโต สมเด็จเจ้าแตงโมพระสังฆราชพระองค์หนึ่งท่านก็มีลักษณะปากดังครุฑปรากฏว่าเป็นผู้มีปัญญาดีและได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชในที่สุด เรื่องครุฑคนโบราณจึงเชื่อถือกันมากแม้เครื่องรางที่เกี่ยวกับครุฑก็เป็นเครื่องรางที่มีความหมายมีอานุภาพโดดเด่นหลายประการดังจะได้กล่าวต่อไป พญาครุฑเครื่องหมายแห่งสิทธิอำนาจและความเป็นมงคล ครุฑนั้นเป็นเครื่องหมายทางราชการอยู่แล้ว เอกสารทางราชการฉบับใดๆก็ล้วนต้องมีเครื่องหมายพระยาครุฑประทับอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น แสดงให้เห็นว่าเป็นเครื่องสำคัญ เป็นตราแผ่นดิน เป็นตราของเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ เชื่อว่าหากข้าราชการผู้ใดให้ความเคารพนับถือในองค์พญาครุฑ และซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของตนเอง ข้าราชการผู้นั้นจะมีความสุข ความเจริญทั้งชีวิต และหน้าที่การงานสืบไป คุณไสยอันตรายใดๆก็ไม่สามารถทำอันตรายได้ เพราะเครื่องหมายของพญาครุฑสำคัญมาก ผู้ที่รู้เขาจะไม่ข้ามไม่เหยียบย่ำ ไม่นำไปไว้ที่ปลายเท้า เลยเพราะเป็นของสูง ของศักดิ์สิทธิ์ หากเคารพนับถือให้ดี อำนาจพญาครุฑที่มีอยู่ในเอกสารราชการ จะคุ้มครองผู้นั้น ไม่ให้มีวันอับจน แต่คนสมัยนี้ไม่ใครเชื่อถือกันเท่าใดนัก เรื่องพญาครุฑจึงดูล้าสมัยไปเสีย ไม่เหมือนในสมัยก่อน ที่ไหนว่ากันว่าผีแรง ผีเฮี้ยน เอาตราพญาครุฑไปติดไว้ ความอาถรรพ์ของสถานที่นั้นๆ ก็จะหายไปในทันที อำนาจพญาครุฑ สิทธิอำนาจพญาครุฑ สัตว์กายสิทธิ์ที่ไม่มีผู้ใดสามารถฆ่าให้ตายได้ มีอายุยืนเสมือนว่าเป็นอมตะนั้น นับเป็นเรื่องลี้ลับที่ผู้รู้พยายามค้นคว้า และเสาะหาที่มาแห่งพลังอำนาจดังกล่าว จนเกิดการสร้างเครื่องรางต่างๆขึ้น อำนาจพญาครุฑสามารถจำแนกได้ถึง 8 ประการ โดยนับเอาอำนาจหลักๆได้ดังนี้ คือ 1. เป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่ เป็นสิทธิอำนาจอันเฉียบขาด 2. สามารถลบล้างอาถรรพ์และคุณไสยทั้งปวง ภูตผีปีศาจกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ 3. เป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรือง ยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ชีวิตหน้าที่การงาน 4. ปกป้องคุ้มครอง ป้องกันภัยเป็นคงกระพัน 5. เป็นเมตตามหานิยม 6. นำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ 7. ทำมาค้าขายดี เป็นสื่อนำโชคลาภนานาประการ 8. สัตว์ร้าย เขี้ยวงาสารพัด งูเงี้ยว เขี้ยวขอ อสรพิษ ไม่กล้ากล้ำกลายเข้าใกล้ เพราะเกรงตบะบารมีขององค์พญาครุฑเป็นที่สุด อำนาจพระยาครุฑยังมีมากกว่านี้อีกมาก แล้วแต่ท่านใดจะรู้จักใช้ ในตำราทางไสยเวท พุทธาคม ทั้งการใช้ยันครุฑให้ผลดีในทางคงกระพันชาตรี มีณพญาครุฑใช้ลงตบเข้าหน้าผาก เป็นคงกระพันชาตรี กันเขี้ยวงูอสรพิษได้ ทั้งณพญาครุฑนี้เมื่อประสิทธิ์ลงไปยังตัวคนผู้ใด ยังสามารถทรหดอดทน เดินไกลไม่เหนื่อย เป็นวิชาตัวเบาชั้นยอด และเป็นเมตตามหานิยมชั้นสูงอีกด้วย ยังมีคาถาพญาครุฑซึ่งเมื่อกล่าว พระคาถานี้งูพิษรวมไปจนถึงตะขาบแมงป่อง และสัตว์ร้ายต่างๆ ทั้งหลายจะหลบหนีไปสิ้น